3
อ๋อ
2 1
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ผมนาย Zeroz นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับเซิร์ฟกอมแมทนะฮะ HD นะครับผม วันนี้มีแขกรับเชิญ2ท่านนะฮะคุณเบล
ครับ
เปิดรายการ เปิดรายการ
ครับ
เปิดรายการไปสำหรับของคุณเลยของคุณเลยอ่ะเป็นแนวคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วผมเหรอสวัสดีครับ
โอเค
อืม
ต่อไปครับ คุณไอฮะ
มีคนดูกี่คนครับ
มีเนาะคนดูกี่คนคือ
ผมจะหวัดดีให้หมดเลยครับ
โอ้โห
<laughs>
จะหวัดดีครับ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 
แล้ว
มาเป็นโจทย์
เฮ้ยจะได้เล่นอยู่แล้วเนี่ย
โอเคครับก็ช่วงนี้อาจจะเห็นว่าคลิปchannel IJ มันหายไปไหนนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ติดคุกกี้รันนะครับผมแล้วก็
ใช่ใช่แม่งซีซั่นใหม่มานี่กูแบบ
เนื่องจาก
กลับมาเล่นโดยด่วนเลย
<laughs>
นะครับ
นะแล้วก็รู้สึกว่าคอมมีปัญหาส่งซ่อมนะครับผมก็โปรแกรมมีปัญหาอีกต่างหากนะแม่งมีปัญหาหลายอย่างมากนะครับผมนะฮะ
โอเค
เอา
นี่อยู่ใน
เฮ้ย
map ที่มีชื่อว่า Sky Crown นะครับผม
ตอนนี้ผมจะเอาตูดคุณเบลแล้วครับผมตอนนี้
เฮ้ย เดี๋ยวเราไป
จะคอมกันอยู่แล้วเนี่ย
ตรงนู้น ไปตรงนู้นก่อน ไปตรงนู้น
ไปครับผมชิงสุกได้แม่งโคตรดีครับไปเลยชิงก่อนได้โคตรดีครับ
เว้ยเดี๋ยว จะตก
คุณซีเร็วชิงสุกก่อนไทม์เร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าแม่งติดชิมหายแล้วอ้าเรียบร้อยครับ
ตายบอก
มาถึงก็ first blood
First blood เร็วชิงสุกก่อนไทม์เร็วไม่ได้แล้วอ้าวเฮีย
เรียบร้อย
เตียงเตียงเราอยู่ไหน
กู
เตียงเราอยู่นี่ไงนี่เตียงเราเนี่ย
อ๋อ
เพื่อเราต่อไปแล้วครับแหม่ด้วยความรวดเร็วครับเร็วครับเร็วครับแหม่มือเขาเร็วจริงๆครับโอ้โหทีนี้
โอเค
วัด
ใครวะ
แหม่ตอนนี้โอ้โหเน็ตกู
ก็คุณเบลมี
นะ
ID แท้นะครับ ก็อาจจะเห็นผมเขา cast map กันหลายครั้งหลายคราวนะครับผม
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวเฮียเอ้ยตดติด
โอเค ในนี้มีโอกาสได้เล่นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ
ปึ๊บ
ก็แมทก็เลยมา
ปึ๊บ
เล่นหน่อย
ปึ๊บที่จริงวันนี้คชาเขาจะมาแต่เขาติดเกมอยู่นะผม
ใช่
ติดว่าไอ้บล็อกเอทนะครับผมก็
ติดเตียง
บล็อกคชาแม่งคงนินทาแล้วจริงๆ
ว่าคชาเขาอยู่ในคอด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่ครับฟังเสียงครับแม่เขากำลังเล่นบล็อกเอทอย่างเมามัน
เดี๋ยว นะ โอเคผมปิดเอาไว้นะฮะ
สวัสดีทักทายหน่อยคชาทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
อ๋อยัง
เหี้ยอ๋อตกไม่อย่าทำหนูไม
โอเค
่ ตายแล้วกู
เฮ้ยใครมีเหล็กบ้าง
ผม
ฮะอะไรนะ
คุณเก็บเหล็กไว้ด้วยเดี๋ยวผมไอ้นี่
เดี๋ยวผมดูเหล็กแป๊บ
ดู
เลย
เหล็กกูมีดูเหล็กอยู่แต่แม่งเป็นของโรงพยาบาลนี่เขาไม่มียี่ห้อด้วย
เอาคุณเบลมองหน้า คุณเบล
เดี๋ยวทำครับกล่องเอ้ยมีกล่องเนี่ย
คุณเบล นะฮะนี่
คุณไป
ไม่เห็นมันออกมาเลย
รอไปประมาณสัก10-20 วิอะมั้งมันถึงออกมาทีนึงอะ
ไอ้ยา
ก็ช่วงนี้ก็ปีใหม่กันแล้วนะครับใกล้ปีใหม่แล้ว นะคริสต์มาสก็ที่ผ่านมาก็ไม่มีคลิปลงนะครับผม
ใช่ใช่
นอกจากแดกดอยคำโชว์นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะ
เออ
เฮ้ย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 
ไอ้วะ
โอ้ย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 นี่กูคิวี่เป็นไงโห
น
first blood กูสองเลยเป็นไงโหรอ
first blood มันหรือคุณครับ first blood
เฮ้ยผม first อ๋อผม
ว่าคุณนะ
first ไปเมื่อกี้
เฮ้ยทีมเรามีผู้หญิงด้วยว่ะเพิ่งเห็น
จริงเหรอ
เนี่ยดูดิข้างบนเนี่ยเก็บเหล็กอยู่เนี่ย
อ๋อผู้หญิงช่างมันช่างมันช่างมัน
แต่งตัวเหมือน Enderman ด้วย
ให้ผมหลงเตียงวะอยู่ไหนวะ
เตียงอยู่ข้างหลังไงเห็นเปล่าเป็นป้อมๆเลยอ่ะ
อ๋อต้อง
น่าดูนั่นน่ะคุณเบล เห็นปะ
ครับเจอแล้วเจอแล้ว
คุณเบลระวังนะเว้ย
คุณเบลใช้แผนหนืดคุณเบล
โอเคครับโอเค
แมงมุมเร็วเอาไปวางรอบๆไว้ไปแลกแกแมงมุมมา นี่เรามีแผน
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาทองกันไปเอาทองกันใครก็ได้ไปยึดตรงกลางกับผมหน่อย
เด็กก็จะถามกันนะทำไมพี่ไม่เล่นบัวต่อยมันดิกูเลยมีหลักการครับผม
ต่อย ต่อย
ต่อยไม่ได้นี่หว่าต้องใช้ตีเอา
เออก็ไม่น่าใส่อ้าว
ใครวะ
เอา เอา
หืม
โดนอะไรครับ
ไอ โอ้ my
เฮ้ย
เออ
สีอะไร
เสียอะไรวะ
อ๋อตกใจอ๋อเฮ้ยสีแดงมาแดงมาว่ะคุณเบลระวัง
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณเบลระวัง
โอ้ยเหี้ย
แดงมาตีมันตายป่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว เอาจริงเหรอนี่กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ฮะ
คุณเบลทำอะไรอยู่อ่ะปิด
คุณเบลไปแลกนี่มายัง
วางนี่อยู่
เดี๋ยวคุณเบลเอาเดี๋ยวผมแลกนี้ให้ไม่ต้องห่วงแป๊บนึงเดี๋ยวผมแลกให้นะ
แป๊บนึง ได้ได้ได้
เอาไอ้แมงมุมใช่ป่ะ
อ่ะ
โอเค
ซีดูผมหน่อยซีดูให้ผมหน่อย
ไม่มีตอนนี้กำลังดูอยู่อ้าว นั่นมันอะไรของมันวะ
คุณเบล
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
คุณเบลคุมเตียงไว้นะ
เฮ้ยดูเตียงไว้นะดูเตียงไว้เดี๋ยวผมมา
ผม ผมครับ ผมครับ
โอ้ยดูนี่โอเค
เอ้ย อุ้ยเกือบตกอุ้ยดีนะโดดทัน
นะอะไรอ๋อพวกเราฮะ
นะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยแลกดาบแป๊บ
อย่านะ อย่ามาข้างหลังฉันนะมึง
อุ้ย
โอเค
รู้สึกว่าไออีสีอะไรนี่มันจะเกี้ยวกาดมากครับผม
เฮ้ย
ตีแตกไปแล้วป้อมหนึ่งู
ธน แน่เอ้ยสีเขียวเหรอ เฮ้ยสีเราก็ยอมแพ้ไม่ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้เสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะเนื่องจากว่า
เนื่องจากว่า
อย่างที่บอก มีปัญหาอยู่กับอีพวกเนี้ยนะ
โอ้โหเหล็ก4ก้อนเนาะเลย
อุ้ย
เดี๋ยว4ก้อนก็คราฟดาบก่อน
แต่ผมเอาเหล็กหนึ่งก้อนทำที่อะไรเนี่ย เฮ้ยเด็กไม่พอวะต้องขาดอีกก้อนหนึ่งไง ครบครบ ครบป่ะครบแล้วอย่าเลิกเล่นคนเดียว
ไปก่อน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 
เฮียเล่นมุกคนเดียวเลย
ไปก่อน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 อุ้ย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 
ได้ที่ขุดแล้วครับ
อือ
กระเป๋า
อืออืออือ
เอาครับผมรอบนี้
อือ ไหนไหน
คุณเบลไปบล็อกตรงนู้นดิ
ใครยังไงใครจะยังไงไม่รู้ใครจะยังไงไม่รู้เดี๋ยวกลับก่อน
เตียง
เฮ้ยได้เหล็กได้ทองมาสี่เว้ย
เฮ้ยสีไอ้นี่มาว่ะ
คงไม่มาหาเราหรอก
สีเหลืองมา สีเหลืองมา
โอ้ย
ตีมันตีมันไล่ตีมัน
มันไปแล้วกูจะตายห่าแล้วเนี่ย หนืดเลย มันทำอะไรของมันวะพวก
ตายแน่
เร็วไกล
มึงออกไปมึงโดนมึงตาย
โอ้โหยังเยอะ
เอาเฮ้ย นะตายตาย
โห
ครับ
ทองทำไมมันไอ้นี่จังวะ โอเค
เฮ้ย เฮ้ยสีแดงอยู่บนหัวว่ะเฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดงไปเตียงกูแล้วสีแดง
จริงเหรอ ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยสีแดงอ่ะมันขุดอยู่
เอาชิบหายแล้วกูจะทำยังไงล่ะ
เยอะแล้ว
ชิบหายแล้วกู
เฮ้ยเร็ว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 ต่อไปต่อไปเร็วเร็ว้
ต่อไม่ได
ชิบหายแล้วไง
คุณเบล
ครับผม
ต่อไปเร็วเร็วมันจะทำลายเตียงแล้ว
กำลัง
โอ้ยตายไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไง โอ้ยตายตายกู
เอาแพ้เหรอ
มันขุดเตียงกูแล้วไงก็บอกให้ดูกันหน่อย
แล้วเนียนขึ้นไปข้างบน
ไหนอยู่ไหนวะ
มันลงมาจากข้างบนผมก็บอกให้ดูกันหน่อย
โอ้ยเช็ดเคยังโชด ดิจาไกเด่นนี่วะ
ถ้าผมไม่เห็นนี่แม่งเขาคิดโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาจากทางไหนวะ
ตายแล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ
มันมาจากข้างบนนะเห็นไหมนะมันมีทางอยู่น่ะ
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวดูวันนี้เซ เอาทองมาครับเป็นแอปเปิลทอง
ตายตายแล้วกูตาย
อันนี้ครับเป็นเค้ก
นี่ตายไม่ได้แล้วนะครับผม
ตายไม่ได้แล้ว
วิ่งมาจากทางไหนวะ
ตายไม่ได้ก็เหมือนตายแล้วแหละงานเนี้ย
มันวิ่งมาจากทางไหนวะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ
โหเหล็ก 8 ชิ้น
ป๊าด เฮ้ยมีทางว่ะ มันทำทางต่อไว้ให้เราว่ะคุณซี
ทางไหนวะ
เนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นปะ
กูฟาร์มของก่อน
ไปละไปละไป
คลิปนี้สั้นมากบอกไว้เลย
อืม
เอามั่ง
เดี๋ยวเอามั่งเหรอระวังระวัง
อืม
แม่งเอ้ยแล้วใครเป็นคนขุดไอเนี้ยทางเดินไปอะ ขุดทางเดินออกอะ
ฮึบโอเค มันไม่ทำทางมาให้กูแต่ก็ไม่ทำนะฮะ เออ
กูปล่อยแกะไปดีกว่า
เออ
ตายไม่ได้ด้วยครับตอนนี้
นี่ไง รู้แล้วนี่ไงเจอทางแล้วคุณสิ
ไป
บุกเป้าบุกเป้ามาขึ้นมาเร็วคุณเบลคุณเบล
ปล่อยแกะไป
ไปแล้ว
คุณซีแลกอาหารมาดิ
ไปไหนอะ
แลกอาหารมาด้วยขึ้นมาข้างบนเนี่ย เบลเห็นทางแล้วใช่ปะ
แป๊บนึงขึ้นไงวะ
เบลเห็นทางยัง กดกระโดดขึ้นมาเลยเอาบล็อกขึ้นมา
เอาอาหารเหรอ
เอาอาหารมาด้วยเอาอาหารขึ้นมาด้วย
กูจะขึ้นยังไงอะ
นี่ไงเนี่ยมันมีทางเชื่อมอยู่เห็นปะตรงที่มันขุดอ่ะ
ไหน
เห็นชื่อผมไหมล่ะ
โอ้โหมันเก็บของก่อน โอเค ทางนี้เหรอ
เบลคุณเบลก็ shift ไว้นะ
กูต้องต่อบล็อกขึ้นไปใช่ไหม
มันเห็นชื่อเดี๋ยวมันเห็นชื่อแลกอาหารมายัง
แลกมาแล้วแลกมาแล้ว
โอเคมาผมหิวคุณเบลอย่าเพิ่งไป รอก่อนรอเตรียมพ้นก่อน
อยู่ไหนวะ
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมา
จึ๊บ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 
ดูทางมันต่อไว้เห็นไหม
เพราะเราจะไปฆ่ามันใช่ไหม
ดูทางมันต่อไว้
สีแดงสีแดงจำได้
<laughs> ดูมันทำทางไว้
ก็น่าจะพอกินนะมั้งเค้กกี่ก้อนไม่รู้อะ
นั่นไงมันยังไม่เลิกที่จะขึ้นหลังคา อีนั่นน่ะอีนั่นไอ้คุณเบลไอ้คุณซี
ไปแล้ว
ฮะ
อาหาร
เอาเหรอเอาอาหารเหรอ
ไหนอะ
เอามารี stamina ก่อนเอา
หิวโอเค ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกด shift ไว้กด shift ไว้กด shift ไว้ กด shift ไว้นะกด shift ไว้กด shift ไว้
โอ้โหตายแน่เลยผมว่า
ยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันยังต่ออยู่มันยังต่ออยู่ สบายเสร็จกูละเสร็จกูละกด shift ไว้กด shift ไว้คุณสิ เดี๋ยวรีบวิ่งมาคุณเบลย้ายมันเห็นนะ เดี๋ยวรอดักตีแม่งอย่างนี้แหละ
ผมวิ่งหรือผมกระโดดเฉยๆวะ
คุณเบลเร็วคุณเบลเร็วเร็วแล้วมันหันมา รอดักตีแม่งซอกไงแล้วคุณเบลหาซอกไว้
โอเค ผมไปช่วยแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาซอกบังไว้ตายดิมึงตายตาย ที่มาช้านะ คุณซีเร็วคุณซีเตรียมบอลไว้
โอเค ไปทางไหนอะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เตรียมบอลไว้
นั่นนะฝั่งนู้นนะ
มาแล้ว มันอยาก
มา
แอมมา
มามา
มึงวิ่งมาทำไม เอาไอ้เหี้ย
เอ้า
วิ่งไปไหนล่ะ
ไม่สนใจ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ยังไม่ตายเอ้ยไปทำลายเตียงเลยปะ
ไปสีฟ้าอยู่ปะสีฟ้าไม่มีคนอยู่อ้าวอ้าว
สีฟ้าตายไปแล้วไง
ตาแตกไปแล้ว
ทีมกูนี่ว่ะ เอ๊ะทีมกูสีเขียว
ต่อไปสีแดง
เฮ้ย สีแดงสีแดงไปสีแดงไป เฮ้ยมันมาปะ
โอ้โหเดี๋ยว
มันจะตีเราตกแน่เลยเชื่อผมดิ
ไปแล้วจ้าอุ้ยมึงมานี่วะเฮียถอยก่อน
ชิบหายละชิบหายละชิบหายชิบหายอ้าว
มาเยอะมาเยอะ
อ้าวตกไอ้เหี้ยตายเลยกู
อือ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  อืออือ
ไหน
อือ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 
เอ้ย โอ๊ย คุณเบล เอาเฮ้ยคุณเบลอยู่อ่ะ
ไอ้ยะ
คุณเบลคุณไม่ไหวป่ะ
คุณเบลเข้าไปขุดเลยคุณเบลวิ่งไป
วิ่งไปเลยคุณเบลสู้สู้มัน
อื้ออื้อ
เอา pickaxe ตีมัน
อื้อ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 
ตีวันตีวัน
อื้ออยู่ไหนวะ
ตีมันคุณเบล
อื้อ
อะไรอ่ะ
อื้อ
ไหวไหมนั่นน่ะ
<laughs>
เรียบร้อยกลายเป็นผีเลย โอเค12 นาทีนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ
ตายตายโอเค ตายครับผม